สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีพฤษภของเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยแน่นอนว่าดาวราหูโคจรทับดวงชะตาของคุณมาจากเรือนการงาน แปลว่าเรื่องของหน้าที่การงานน่าจะส่งผลไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าดาวประจำตัวคุณนะคือดาวศุกร์นะครับ อยู่มุมมรณะ แล้วก็มีดาวอังคารร่วม ซึ่งเป็นเรื่องของความรักคู่ครอง มันอยู่มุมนี้แปลว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้ง การเดินทางไกลต้องพรากต้องจากจากกัน แต่ในช่วงเวลาเดียวกันตัวคุณเองระวังรักษาสุขภาพคุณด้วยนะครับ เพราะตนุมรณะมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะมีเรื่องวุ่นวุ่นวายๆหน่อยในช่วงเดือนนี้ แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พอพ้นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไป ตัวคุณเองจะขึ้นไปอยู่มุมสุภะ แปลว่ามีความสำเร็จหรือความเจริญงอกงามเกิดขึ้น แต่ต้องได้มาด้วยความยากลำบากและเหน็ดเหนื่อย เพราะดาวประจำตัวคุณไปร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูกันโดยตรงนะครับ แปลว่าการลงทุนหรือการเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมาเนี่ย พอมรณะไปสุภะมันมีการเหนื่อยยาก แต่มันจะสำเร็จในตอนท้าย แต่มันต้องเหนื่อยหน่อย เนื่องจากว่าดาวเสาร์เขาเป็นเกษตรรออยู่นะครับ ต่อมาเรื่องของความรักนั้นก็แปลว่ามีโอกาสที่จะสูญเสีย หรือโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น เพราะมันอยู่มุมมรณะ หรือคนรักเจ็บไข้ได้ป่วย เพียงแต่ว่ามันก็จะมีอีกมุมหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบหก พอดาวอังคารย้ายขยับขึ้นไป ผมว่าน่าจะเคลียร์กันได้ดี ก็คือเริ่มเริ่มไปปลายเดือน แต่เรื่องของหน้าที่การงานที่โดดเด่นจริงๆเนี่ยนะครับ มีดาวอาทิตย์และดาวพฤหัสอยู่ราศีกุมเรือนกัมมะของคุณโดยตรง ผมว่าช่วงเวลานี้นะครับ ใครที่เป็นราศีพฤษภ พอพันธุไปกัมมะอาจจะเริ่มเอาบ้านไปที่ทำงาน หรืออาจจะเริ่มย้ายไปอยู่บ้านใหม่ เพราะของเก่ามันดีเราไม่ไป ตอนนี้มันไม่ดีเพราะมันเป็นปะแล้ว มันเลยขยับไปนั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวหลักๆ แล้วก็แนะนำให้ทำบุญทำทานนิดนึง เพราะเกณฑ์เริ่มเข้าสู่มุมวินาศนะครับ อันนี้อาจจะต้องพึ่งนะครับไสยศาสตร์บ้าง เพราะอยู่มุมลับๆลี้ๆลับๆ ที่คุณมองไม่เห็นนึกไม่ถึงอาจจะส่งผลช่วยคุณได้นะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในราศีกุมเนี่ยเป็นองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ของลัคนาที่เกิดในราศีของพฤษภโดยตรง และเรื่องสุดท้ายไม่พูดไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของการเงินการทองนะครับ ดาวของคุณก็คือดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินการทอง โคจรเข้าสู่มุมสุภะแปลว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จของงบการเงินขอโปรเจกต์โครงการยิ่งต่างชาติยิ่งดีตั้งแต่วันที่สิบเป็นต้นไป แต่การได้โอกาสโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับ ก็ต้องเหนื่อยยากนิดนึง มันจะมีจุดเสียบ้าง คุณทำดีแทบตาย แต่คนก็อาจจะเข้าใจคุณผิดบ้าง หรือคุณพูดจาอาจจะติดขัดดูเหมือนดีสุภะต้องดีแต่มันเป็นดาวพินทุบาทมันจะส่งผลนิดนึงนะครับเรามุ่งให้กับอาจารย์เรามุ่งให้กับศาสนาก็จริงแต่คนอื่นไม่เข้าใจมันมีนะครับมันกลายเป็นว่าพอพูดปุ๊บสุขนะครับพอเป็นเก้ามันพินทุบาทต้องระวังนิดหนึ่งดาวพุธมาถึงเรื่องเจรจาเอกสารสัญญา ดูให้ดีๆพิจารณาให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นการระมัดระวังสิ่งที่จะเกิดให้มันเบาบางจางลงแล้วที่สำคัญสุดท้ายต้องเตือนคือเพราะดาวพุธเขาไปตีโกนกับราหูที่ทับดวงชะตาคุณด้วยอันนี้คือบทสรุปสั้นๆของลัคนาสถิตณราศีพฤษภในเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับ